เอาเลยเอา
เอามาเลยอ่าครับสวัสดีครับนี่เจอกันใหม่ครับนี่นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมเครื่องอบผ้านะครับของ Electrolux นะครับ จะเป็นรุ่นนี้ อืม มันจะเป็นโมเดลนะครับโมเดล โมเดลหรือโมเดล เอ่อ อี ดี ซี หกเจ็ดห้าห้า ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ โอเคมาดูอาการนะครับ ฝาแน่นก่อน ข้าบอกว่า อ่านี่ครับตั้งโปรแกรมแล้วก็เปิด อ่าเสียงมีนะครับแต่ถังไม่หมุน อ่ะมาให้ดูมาดูด้านหลัง เสียงมอเตอร์ทำงานนะครับข้างล่างท่านถ่ายข้างล่างท่าน มอเตอร์อยู่ข้างล่าง มอเตอร์มีเสียงหมุน แต่ว่าเหมือนถังถังถัง มันมองไม่เห็นนะ
เข้าไม่ได้
ทำไมก็ไม่ทำเป็นใส ไม่ใช่ไหม อืม
วิกไม่ดีป่ะ
ปรากฏว่าถัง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 หมุนโอ้ ถังมันเหนื่อยดีนะ ติดฝุ่นเยอะว่ะ ถังตึงอยู่นะ
ยังไม่หมุนต้องดูข้างใน
เดี๋ยว อืม ยกลงนะครับ อ่ะโอเค ต้องยกไปหลังบ้านนะครับหยุดภาพก่อน มาโอเคครับตอนนี้ก็ต้องถอดดูนะครับ สี่แฉกฝั่งนี้ บล็อกสี่แฉกตัวนึง แต่ตัวนี้นั่นเป็นลูกบล็อกอีก ลูกบล็อกจะหาเวลาจะใช้ก็หาไม่ค่อยเจอครีมนี่นะ จริงมีนะครับมี ตัวบล็อกที่เรามีก็
นี่จะหาอยู่นะ
ตัวที่มีก็ ตัวเล็กเอกอีกนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้สองหุน หนึ่งนับสี่ ใช้ไม่ได้ เลื่อนนะครับ โอเคเจอแล้วช่างโน สาเหตุ
สายพานขาด
โอเคครับ นี่ครับสาเหตุ เบอร์อะไรวะเนี่ย หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่ง ดูกัน
อยู่ใกล้ๆ
อืม น่าจะเป็นเบอร์นี้มั้ง นี่นะหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ขาด
ใช้กาวต่อ
เฮ้ย เปลี่ยนเส้นใหม่สิครับดูแถบดูเบอร์ครับ เพราะว่า โอ้ มอเตอร์ทำงานนะครับลองดูที ไม่ต้องรื้อเยอะ จะได้ไปเบิกบล็อกด้วยพอดี ลองเปิดดูทีนะครับ อืม เนี่ยโอเค มีถังไม่ได้นะครับ
มันเปิดอยู่เลยนะ
อืม
นี่เป็นอย่างเงี้ย
เอาฝืดนี้แหละ มันไม่ดึงไง โอเคประมาณนี้แล้ว
นี่ไปปั่นไฟซะหน่อย
ก็เดี๋ยวดำเนินการต่อไปครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะครับช่างแมวเบิกอะไรก่อนนะครับ
สี่อย่างเงี้ยเนี่ย
อืมพอครับ
อืม
เงิน